Pattern Head and Shoulder คืออะไร และก็มีแนวโน้มอย่างไรในการเทรดนะครับพี่ๆครับ นี่คือคำว่า H and S Pattern Take Profit ความรู้ก่อน Take Profit กำไร เติมความรู้ก่อนเติมพอร์ตนี่คือวิสัยทัศน์ของกลุ่มนะครับ ไปดูกันต่อครับ Head and Shoulder คืออะไร นะครับ ใครรู้เดี๋ยวคุณจะค้นพบสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ใครที่ยังไม่เคยรู้คุณจะเริ่มค้นพบว่าอะไรบางอย่างที่คุณแบบ เฮ้ย นี่คือแก่นของการเทรดจริงๆเหรอนี่อะไรอย่างงี้นะฮะ โอเค นะครับ Head and Shoulder ลักษณะครับจะเป็นลักษณะของแบบนี้ครับ รูปภาพเนี่ย ปึ๊บ นะครับ ลองดูครับผมคลิกมั่วๆเลยนะ ผมลองเข้าไปอ่านบทความของ Head and Shoulder แล้วกัน นะครับ ตอนนี้เราไม่มีความรู้เลยนะ สมมุติว่าเราโง่ๆเหมือนกันเลย โง่ๆในตลาดเลยนะครับ ทุกคนครับ ผมคลิกเข้าไปครับ ผมชอบเข้าไปอ่านเนี่ยตาม paper ที่นักเทรดเขาเขียนไว้นะ Head and Shoulder ครับเขาเรียกว่า bearish reversal pattern พี่ๆครับ bearish head and shoulder คือการกลับตัวครับจากทิศขาขึ้นไปเป็นทิศขาลง นะครับ ลักษณะนี้เขาเรียกคำว่า top reversal top reversal คือการกดตัวนะครับจากขาขึ้นไปสู่ขาลง โดยเป็น pattern reversal pattern หรือ pattern ในการกลับตัว Head and Shoulder มีอยู่ 2 ลักษณะ 1 คือ Head and Shoulder ที่เป็น bearish 2 คือ invert Head and Shoulder ที่เป็น bullish นะครับ ลักษณะนี้ครับ นี่คือ bullish Head and Shoulder bottom นะครับ reversal การกลับตัวจากทิศขาลงเป็นทิศขาขึ้นนั่นเอง ลักษณะนี้ครับผมจะวิเคราะห์อยู่ที่ ลักษณะของ bullish นะครับ เอ้ยไม่ใช่ bearish นะครับ head and shoulder ก่อน ไปดูกันต่อนะฮะแบบบู head and shoulder ไม่ใช่นะครับ พี่ๆครับ นี่คือลักษณะของ technical head and shoulder ครับ นี่ครับ ลักษณะนี้ครับ นี่คือกราฟตัวอย่างนะพี่ๆ ชุดนี้ครับเขาจะเรียกมันว่า shoulder ครับ ชุดนี้เขาจะเรียกมันว่าไหล่ ถ้าเราเปรียบเทียบกันดีๆครับ หัวไหล่ตูดนะฮะไม่ใช่นะครับ พี่ๆครับ อันนี้ไหล่ซ้ายครับ อันนี้หัวนะครับ อันนี้ไหล่ขวาครับ พี่ๆครับทำตามผมครับ อ้าว หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูดไม่ใช่นะฮะทุกคน ไปดูกันต่อนะฮะ อันนี้ไหล่ซ้ายครับ อันนี้ไหล่ซ้ายนะครับ อันนี้หัวนะครับ อันนี้ไหล่ขวานะครับ ลักษณะของ head and shoulder จะเป็นแบบนี้ โอเค ทีนี้ ไอ head and shoulder เนี่ยมันเทรดยังไงวะท่านผู้ชม ลักษณะนี้ครับ มีใครรู้จักคำว่า QM pattern ไหม คอร์สซีมาดู นะครับ ดูนะ คุณรู้จัก QM pattern ไหม เดี๋ยวผมจะสอน2 pattern ในวันนี้เลยนะ นี่คือคำว่า QM ครับ พี่ๆครับ ดูนะ ชุด QM เนี่ยจะมีความแตกต่างจาก Head and Shoulder พี่เห็นอะไรบางอย่างไหมครับ ฝั่งซ้ายคือ Head and Shoulder ครับ ฝั่งขวาคือ QM ใครแกะวันนี้ใครตั้งใจฟังตอนนี้ได้ ผมบอกเลย คุณจะเป็นเทรดเดอร์คนหนึ่งนะครับ ที่จะเห็นจุดกลับตัวคมๆแบบเดียวกันกับที่ผมเห็น ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งมากนะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่านี่คือความรู้ที่ผมมี และมันสามารถใช้การได้นะครับ และก็ไม่รู้ว่ามันจะผิดหรือจะถูก แต่การที่เรารู้ว่านี่คือ pattern นั้น pattern นี้ดีกว่าคนไม่รู้และเทรดสุ่มๆอย่างแน่นอน ฉะนั้น pattern ที่พี่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ มันคือ Head and Shoulder และฝั่งขวาคือ QM Pattern นะครับ พี่ๆครับ เรามาดูกันที่หน้ากราฟครับ ผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้ครับ ลักษณะของ Head and Shoulder จะเป็นรูปแบบแบบนี้ครับ ไหล่ซ้ายครับ หัวครับ ไหล่ขวาครับ และมีการหลุดลงมาครับ pull back และทุบลง ดูนะฮะ ปึ๊บ นี่คือ Head and Shoulder ครับ และ QM Pattern จะเป็นแบบนี้ครับ QM level ซ้ายครับ QM หัวครับ ผมใช้คำง่ายๆเลยนะ ให้มันคล้ายๆกันนะครับ ทะลุลงมาครับ ดีดขึ้นครับ และทุบลง พี่ๆครับ ใครเห็นความแตกต่างของ2 pattern นี้บ้าง2 pattern นี้ต่างกันอย่างไรนะครับ ค่อยๆ อธิบายไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ อันแรกนะครับ อันแรกนะครับ เรายังไม่เทรดนะ เราเอาความรู้ก่อนนะครับ อันแรกนะครับ ด้านบนครับ เรียกว่า H and S ครับ H ตัว N อยู่ไหนตัว N อะ N นะฮะ N นะครับ S ส่วนตัวนี้ครับ เรียกว่า QML นี่นะทุกคนนะฮะ ตรงนี้นะครับ Head and Shoulder ครับ มีแนวรับแนวต้านที่ค่อนข้างจะ work และตายตัว พี่ๆครับ นี่คือแนวต้านครับ และนี่คือแนวรับครับ เห็นไหมพี่ๆครับ ดูนะ แนวต้านผมเขียนตัว R นะครับ แนวต้านเขียนตัว R นะพี่ๆครับปึ๊บตัว R อยู่ด้านบนนะครับ นี่คือตัว R นะครับ ส่วนข้างล่างครับ นี่คือแนวรับผมเขียนตัว S ครับ ส่วน Head and Shoulder ส่วน QM Pattern นะครับ มีตัว R อยู่ตรงนี้ครับ และมีตัว S อยู่ตรงนี้นะครับ ดูนะ เราจะเริ่มเห็นความแตกต่างของ2 pattern นี้นะครับ Head and Shoulder กับ QM Pattern ความแตกต่างกันคือยังไงทีนี้ พี่ๆครับ หากเราจะเข้าใน Pattern QM พี่ๆครับ ให้เราเข้าจุดนี้ครับ ดูนะ ผมจะค่อยๆเขียนให้ดูนะครับ ใครจดได้จดนะครับ ไม่พูดเยอะแล้วเจ็บคอนะฮะ หากเราจะเข้าด้วย Pattern QM Pattern ครับ นี่คือจุดเข้าเราครับ Entry point นะฮะ QM นะครับ Entry นะครับ นี่คือจุด Entry ส่วนถ้าคุณจะเข้าใน Pattern Head and Shoulder ครับ นี่คือจุด Entry ครับ นี่ครับ ดูนะ ดูความแตกต่างนะครับ จุดเข้าของ Head and Shoulder อยู่ตรงนี้นะครับ แต่จุดเข้าของ QM Pattern อยู่ตรงนี้ครับ นี่นะ ทุกคนครับ ผมจะเล่าอะไรบางอย่างให้ฟัง เผื่อพี่ๆบางคนยังไม่เข้าใจนะครับ วันนี้คุณจะได้เข้าใจ2 pattern นี้แบบแตกฉาน Head and Shoulder ครับ มันคือ pattern หนึ่ง pattern ใดก็ตามนะครับคำว่า pattern แปลว่า อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นซ้ำๆ เกิดขึ้นบ่อยๆ จริงหรือจริงครับ ลองคิดภาพตามนะครับ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นซ้ำๆ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นบ่อยๆ นั่นเรียกว่า pattern และคำว่า pattern นะครับ ต้องเกิดครบถ้วนสมบูรณ์แบบ 100% ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ เกิดครบถ้วนสมบูรณ์แบบ 100% แสดงว่าชุดข้างบนนี้คือชุดที่เกิดครบครับ และใน pattern Head and Shoulder ครับ พี่ๆครับ เราจะรอให้กราฟมันหลุดลงมาหลุดแนวรับครับ แล้ววิ่งกลับไป pull back พอมีการ pull back สัมผัสแนวรับครับ ค่อย sell ครับตรงนี้ Win rate ของ Head and Shoulder ครับ อยู่ที่ประมาณ 70% ครับ ทุกคนครับ Win rate ของ Head and Shoulder นะครับ อยู่ที่ประมาณ 70% ส่วน RR ที่เล่นได้นะครับ เล่นยังไงทีนี้ ให้วัดระยะครับ อย่างนี้ครับ ให้วัดระยะอย่างนี้ครับ คุณอาจจะใช้ Fibo Extension ก็ได้นะ วัดระยะอย่างนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็เลื่อนมาอย่างนี้ปั๊บ ให้คุณ take profit ประมาณที่เนี่ยครับ ดูนะ อาจจะประมาณที่ 161.8% นะครับ หรือสมมุตินะครับ หรือสมมุตินะ ถ้ากราฟนะครับ วิ่งลงมาครับ ถึงประมาณนี้ครับ จุดที่คุณจะ take profit นะครับ ให้คุณ take profit ประมาณนี้เหมือนกันครับ และจุดที่จะเข้านะครับ ให้เข้าประมาณนี้ครับ พรึบประมาณตรงนี้ SL ครับประมาณ 61.8% นะครับของไหล่นะครับ ดูนะสมมติว่าผมตี Fibo ตรงนี้ขึ้นมาครับ ปึ๊บนะครับ นี่นะดูนะตีผิดทางเอาใหม่นะครับ ตี Fibo ตรงนี้มานะครับ ปึ๊บจากตรงนี้นะครับถึงตรงแนวรับนะ คุณจะต้องนะครับวาง SL เนี่ยอยู่ที่ 61.8% นะครับ เลเวลตรงนี้ เห็นไหมครับ 61.8% นะครับนี่ครับ 61.8% นะครับ และก็คุณลองวาง TP สมมติว่า 61.8% ของคุณอยู่ที่ 2,700 จุด ให้คุณวาง TP นะครับประมาณ Risk Reward Ratio ครับประมาณ 3 เท่าครับ 2 เท่านะครับ คุณอาจจะวางไปประมาณ 5,400 ก็ได้ นะครับก็จะสามารถ run Risk Reward Ratio ได้นะครับ Win Rate นะครับประมาณ 70% นะครับส่วน RR นะครับ 2 นะครับประมาณ 2 เท่า นี่คือ pattern และมีความเป็นไปได้นะครับ สรุปเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ วางประมาณนี้ คุณสามารถเข้าประมาณนี้ได้ โอเคไหมครับ ใครโอเคพิมพ์โอเคมาให้ก่อน ใครเคลียร์เนี่ยพิมพ์โอเคมาให้ก่อนตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปต่อที่ QM นะ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ QM Pattern จุดเข้าจะอยู่บนจุดสูงสุดเลย นะครับ Head and Shoulder จุดเข้าอยู่จุดล่างๆตรงนี้นะ ส่วน QM Pattern นะครับ จุดเข้าจะอยู่จุดสูงสุดนะครับ Win rate ของ QM Pattern พี่ อยู่ที่ประมาณ 40% 40-50% สังเกตนะครับ Win rate เนี่ยต่ำนะฮะ Win rate ของ QM Pattern ต่ำนะครับ อยู่ที่ 40-50% ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำครับ แต่ win rate ของ Head and Shoulder ประมาณผมใช้นี่เลยนะ 60-70% นะครับ แต่ QM Pattern นะครับ อยู่ที่ 40-50% แต่พี่ครับ ความโหดของ QM Pattern คืออะไรรู้ไหม RR คุณสามารถรีดได้ 3-5 RR เลยนะครับ นี่ครับ ลองดูดีๆนะครับ2 pattern นี้มีความคล้ายคลึงครับ แต่ความแตกต่างของ QM เกิดจากตรงไหนครับ เกิดจากตรงนี้ครับ มีการทำลายโครงสร้างด้านล่าง สังเกตนะครับ Head and Shoulder ไม่มีการทำลายโครงสร้างอยู่ที่แนวรับตลอดเลี้ยงเชื่องเชื่องเลย แต่ QM ครับทำลายโครงสร้างด้านล่าง แบบนี้ครับมันก็เลยมีโอกาสที่เกิดทำให้โครงสร้างข้างล่างมีการทุบได้ ฉะนั้นน่ะแปลว่าแนวรับนี้รับไม่อยู่ มีโอกาสที่จะทะลุลงแรงมาก ในแท่งเทียนชุดถัดไป สิ่งที่น่าสนใจครับตรงนี้ครับ ดูต่อนะ สิ่งที่น่าสนใจนะ เราสามารถเข้าออเดอร์ได้ตั้งแต่ปลายไส้เลยครับ นี่ครับ และคุณสามารถวาง SL นะครับ อยู่เหนือตรงนี้ได้ และ TP ครับ ที่คุณสามารถวางได้ครับ เท่าไหร่รู้ไหมครับ เอา extension มากางครับ ตีครับอย่างนี้ครับพัวลงมาครับพัวลงมาครับ พี่ครับ คุณสามารถ run risk reward ratio ได้เต็ม 100% ของ Fibo ซึ่งเต็ม 100% คือ RR เท่าไหร่รู้ไหม SL ไม้นี้ครับ อยู่ที่ 2,400 จุดนะครับ 2,500 จุด แต่ TP ครับ ชุดนี้ครับ อยู่ที่ 9,000 จุด แสดงว่า run RR ได้ถึง 3-5 เท่าเลย พี่เริ่มเห็นความแตกต่างไหมครับ อันนี้ครับ คือเวลาที่เราจะเล่นเทรด setup ใด setup หนึ่งเนี่ย เราต้องเข้าใจแก่นของ setup นั้นก่อน ว่าแก่นของ setup นั้นเป็นยังไง เช่น ถ้าคุณจะเล่น Head and Shoulder คุณต้องรู้ก่อนว่า 1 คือ win rate สูง แต่รีด RR ได้ค่อนข้างน้อยนะ 1-2 เท่านะครับ ใช้ว่า 1-2 เท่าเลยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าคุณจะเสี่ยงมากขึ้นหน่อย เพราะ win rate มันต่ำลงนะ แสดงว่าความเสี่ยงคุณสูงขึ้นนะครับ แต่คุณจะสามารถ take risk reward ratio เนี่ย หรือว่าอัตรา TP ต่อ SL ได้ไกลมากกว่านะครับ 3-5 เท่าเลย เนี่ย เวลาที่เราจะเทรด pattern ใด pattern หนึ่ง setup ใด setup หนึ่งเราต้องรู้จักข้อดีและข้อเสียของมันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ไม่งั้นคุณเทรดสุ่ม 4 สุ่ม 5 มีโอกาสพอร์ตแตกพอร์ตพังเจ๊งได้หมดยับพังแน่นอน